ทีแอลหนู เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันครับ สวัสดีครับ กะ ไปเห็นอยู่ YouTube นะครับ เดี๋ยวมาเอเทเบิง บังเขาฮ้องว่าบั้งแอ่วหนูนะครับบั้งแอ่วหนู เอ็ดเพื่อจังได้บั้งแอ่วหนู บางคนมัน ใส่ปะอีเปลี่ยนนะใส่ปะเอ็ดปะอีเปลี่ยนครับ ก็คือวิธีการเอ็ดเสียงหนู อันแอ่วหนูที่เอ็ดเฮอหนูเข้ามานะครับ บางคนเอ็ดนี่เปลี่ยนก็ใช้ประมาณนี้ครับ บางคนไปเอ็ดนี่เปลี่ยนครับ เดี๋ยวผมจะใช้ บังนะครับบั้งแอ่วหนูก็คือเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ เอาละ บังนี้นะครับ เป็นท่อ PVC ขนาด3/4 นิ้วหรือว่า6หุ่นนะครับ6หุ่นนี่เด้อ นะครับนี่ ก็3/4นะครับ6หุ่น ได้ฝาปิดนำครับ นี่ฝาปิด ต้องปิดนี้มีต้องทากาวนะครับนี่ปิดนี้ แล้วก็เจาะหูครับ ผมไปเห็นนี่เขาคือเจาะหูทั้งสองด้านนะครับใช้สว่านเจาะนะครับนี่ เดี๋ยวมาเอ็ดกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้อง วัดขนาด ที่ต้องเป่านะครับ ก็คือเราต้องเป่าตรงนี้นะ เราก็มาประกบกับปะเรา ว่ามันขนาดเลยนะครับ ก็ เราเจาะนะครับ เอาละ เราเจาะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เพื่อนพอดีปะ ถ้ามันใหญ่กว่าปะมันเป่าลำบากครับ นี่ครับเจาะมานี้ เจาะเลยครับ วิธีการเจาะเราก็ใช้นี่ครับใช้ลูกหมูนี่เจาะลงไป ใส่เบอร์บางๆนะครับ ใส่ใบบางๆเด้อ เจาะครับผม ตัดให้มันเท่ากันนะครับ ตัดให้มันเท่ากันนะครับ นี่ แล้วก็สอดลงไปครับ อาจสิบ่เห็นนะ เฮ็ดครั้งแรกครับ อาจสิบ่คล่องปานใด แบบเรียวๆเลยครับ แบบเรียวๆเลย ก็สิประมาณนี้นะครับนี่ นี่ครับ สอดลงไปครับ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่เด้อ ผมก็เฮ็ดเทื่อแรกนะครับ เขาบอก แล้วก็พับ พับนี่ครับ พับให้มันเป็นแบบนี้ครับ เป่าเบิ่งครับอันนี้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แน่นอน เอาแต่งมานี่ครับ ปรับแต่ง อยู่ในช่วงปรับแต่งเด้อบัดนี้เด้อ สองใบนี่ครับ เป็นฉลากของน้ำอัดลม น้ำดื่มครับ ฉลากของน้ำดื่ม เอาตัวใดก็ได้ครับ นี่ สิเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่อันนี้เด้อ แล้วก็นะครับ คลิปนี้อาจสียาวนะครับ เพราะว่าผมก็เฮ็ดเทื่อแรกเนาะ ทั้งผู้ไทยทั้งลาวบัดนี้ปนกัน โอ้ยเนาะ คือเฮ็ดยากแท้วะ เอาละ นี่ครับ อ้าว อันนี้นี่ต้องเทปนะครับ เทปแปะไว้ เวลาเราปรับ เสียงได้แล้วครับ เสียงทุ้มเสียงแหลม เฮาอยู่ตรงนี้นะครับ เสียงทุ้มเสียงแหลมนี่ เฮาดึงตัวเนี้ย ดึงลิ้นมานี่ ขึ้นมาปรับเอาเองครับ ถ้าลงจำ ก็ยังมีรู้จักว่าเสียงมันแบบเรือนะครับ แต่ว่าต้องลองเบิ่งก่อนนะครับ ต้องลองเบิ่งก่อน ก็นี่คือการเฮ็ดเทื่อแรกนะครับ มันต้องปิดนี่ครับ เจาะฮูนี่ครับ ปิดนี่ ลองเบิ่งก่อนเด้อ ลองดูก่อนนะครับ เอา ถือว่าได้แล้วครับนี่ ได้แล้ว แล้วเฮาจั่งมาปรับเสียง เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนมันแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ อันนี้ตอนนี้ผมขอเจาะฮูตัวนี้ก่อนครับ เจาะรู เจาะรู เห็นในคลิปเขาเจาะสองอันนะครับ เจาะทั้งสองฮูเลย แต่ว่าผมลองเจาะฮูเดียวก่อน ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วนะครับ ครับ ก็เอาเป็นว่าอันนี้ผมเฮ็ดคร่าวๆครับ เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าในส่วนของการโทนเสียงนะครับ การปรับแต่งเสียงนี่คือ ให้พี่น้องนะครับ ไปปรับเอาเองครับว่าสิใส่ เจาะฮูทั้งสองฮู ทั้งสองฮูบ่นะครับ สองฮูบ่ หรือว่าความยาวของตัวนี้สิเอายาวเอาสั้นส่ำใดนะครับ เสียงมันก็สิแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ผมก็ต้องไปปรับแต่งนะครับ ไปเรียนรู้อีกว่าใส่เสียงใดหนูจั่งสิเข้าดีนะครับ อันนี้คือแล้วแล้วนะครับ นี่ เอาเทปใสแปะหม่องนี้ไว้ครับ แปะหม่องนี้ไว้นี่ แปะไว้ครับ แล้วก็เป่า <coughs> บัดนี้ครับ บัดนี้ก็มันอยู่ที่เทคนิคแล้วครับผม ก็ให้พี่น้องไปลองปรับใส่เบิ่งครับ หลายคนบอกว่า คนเฮ็ดเพิ่นบอกว่าได้ผล ได้ผลหนูเข้าแน่นอนเพิ่นว่าก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ สำหรับผู้คนที่ใช้เป่าปากหรือว่าเป่ามือบ่เป็นนะครับ ไปลองเบิ่งเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Phu Tai Mook ไว้นะครับผม ขอบคุณครับ